โอ้ยกินแอปเปิ้ลพกไอ้ไหนไอ้อุ้ยตียากชะมัดเลยไอ้หมดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปอยู่เลยกินกันกิน อุ้ยกินนี่กินนี่เนี่ย อุ้ยอุ้ยตีไม่โดน อุ้ยตีตีตรงนี้ตีก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเจ็บเลย กินแอปเปิ้ลทองแป๊บ อุ้ยโอ้โหโคตรเจ็บเลยนี่นะ ไอเอิดจริงไอเอิดมันอึดมากเลย โอ้ยกินแอปเปิ้ลทองก่อน นี่นะนี่นะ โอ้โหโคตรตีแรงอุ้ยตีเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะนี่ เอาตีเอาตีเอาตีสู้ไหวไหมเออกินแอปเปิ้ลทองเหรอกินแอปเปิ้ลทองเหรอนี่นะตีตายไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นะนี่นี่นี่ตีก่อนเลยตีก่อนเลยโอ้ยโอ้ยโหเจ็บมากเลยตอนนี้ อุ้ยไม่ไหวอุ้ยวิ่งก่อนเดี๋ยวกินแอปเปิ้ลทองแป๊บนึงโอ้ยโอ้ยแอปเปิ้ลทองวิ่งแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแต่เราสู้ไหวอยู่ โอ้ย อุ้ยวิ่งแป๊บนึงวิ่งแป๊บนึง โอ้ยกิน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 อุ้ย อุ้ยนี่นะ นี่ไหนตีก่อนเลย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 นี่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  นี่นี่โอ้นี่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 เลย โอ้โห จะตีในงานไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยตีกลับตีกลับเดี๋ยวกินแอปเปิ้ลทองแป๊บนึง ติดเกาะจะพังลายนี่นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยมันมันอึดจังวะอึดจริงเหรออึดจริงเหรออึดจริงวะอึดจริงโอ้ย มันอึดขนาดนี้เลยเนี่ย กินเป็นทองแล้วนี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโหโคตรตีเจ็บเลยเดี๋ยวจะกินเป็นทองแป๊บนึงโอ้โหโอ้โหมันก็ตีเดี๋ยวเดี๋ยวฟันฟัน ตายไปตั้งแกน่ะ อุ้ยนายจะตายแล้วถึงเวลาจบของแกแล้วล่ะบอกไว้ให้ เอ้ยนี่เนี่ยนี่ตีกลับเบอร์ตีกลับสวนกลับเบอร์สวนกลับสวนกลับเออหมวกมันพังแล้วครับตอนนี้สวนกลับสวนกลับ สวนกลับกินแอปเปิ้ลทองกัน ปีเดินเดินเดิน อุ้ยอยู่ด้านนั้นมันอยู่ด้านนั้น โอ้เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนอุ้ยจะวิ่งหนีเหรอจะวิ่งหนีเหรอจะวิ่งหนีเหรอรอดไหมรอดไหมโอ้โห โอ้โหเจ็บมาก พี่โกจะพังแล้วเนี่ย อุ้ยนายนี่งอย่ายุ่งฉันอยู่นั่นแหละเข้ามาสิอย่าฉันจะฆ่านายตายนะถึงเวลาโอกาสของแกตายแล้วล่ะถึงเวลาแล้วฉันรู้ว่านายแอปเปิลมันมันหมดแล้วรู้เลยรู้เลยเออวิ่งแอปเปิลหมดแล้ว นี่นี่นี่อ่าแอปเปิลมันหมดแน่นอนดูดิ ดูดิแอปเปิลมันหมดแน่นอน อุ้ยตอนแดงไม่สนใจครับวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่งครับถึงเวลาจบของแกแล้วนี่ไงนี่นี่นี่ตีมันให้ตายตอนนี้ตีก่อนตีเลยยกสวนยกสวนยกสวนเลยเอ็ดโกตายไปซะแกเนี่ยอุ้ยอย่าวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้โหจะพังแล้วเนี่ย โอ้ย ถึงเวลาตายของแกแล้วล่ะ ว้าย ว้าย ตายไปก่อนแกแต่ โอ้ยโอ้จะดู ดูเจ็บเจ็บเจ็บ ไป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  ตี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 กัดสวน